พูดหยาบๆได้ไหมคะ
ค่ะ
เป็นตาซัง
โคตรกวนตีนนะ
เป็นตาซังก็ธรรมดา
มันไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันล่ะและพี่ตีศักยภาพเยอะมากเสียงดังโอ้ โอ้ยบอกโอ้ยบักคานี่มันมาแต่ใส่วะ
แม่
พอไปเห็นพี่ตีลงไลน์ชอบดูหน้าในไลน์โอ๊ยมันมาจากไทยเลยไม่ตีไปเข้าคอร์ส
มันมาด่ากูมองนี่ต้น
ขอโทษค่ะขอโทษ น้องขอโทษค่ะจริงๆคือ เวลาไปเนาะพี่วุ้นเส้นจะรู้พี่หญิงจะรู้ใช่ไหมคะไปของค่ายเดิมเนี่ยไปเข้าคอร์สเนี่ย ผู้ชายแต่ละคนนะศักยภาพก็เยอะไอเราก็เป็นคนเงียบๆเงียบๆตัวเล็กๆแต่ว่าใจเนี่ยแม่เราโอ้ยโอ้ยนี่มันกวนตีนชิบหายมันสั่งเลยนักหนาประมาณนั้น บอกว่าถ้ามึงจะเตะมึงบาดเนี่ยโอ้โห แบบแล้วแล้ววันหนึ่งมาเจอกันที่แพทินัม
บักอะไรนะ บักอะไรนะ
หนูถามว่าพี่หญิงจะเอามาอีกไหมไอ้คนที่เป็นกวนตีนในหลายคนที่อยู่ที่เดิม โอ้หนูบอกว่า ไม่โอ้โหแบบว่าไม่ไม่ดีมีอะไรเพราะเราเป็นคนไม่มีเรื่องกับใครแต่ในใจว่าโอ้โหไอ้นี่มันกวนตีนถ้ามันสั่งหาเรื่องมันนักหนาวะเหนื่อยจะตายแล้วเล่นน่ะพี่หญิงพี่วุ้นจะรู้เวลาเข้าคอร์สแต่หนูก็ขอบคุณนะคะที่มาเป็นแน่น้อยในวันนี้ขอบคุณค่ายเดิมเพราะว่า
ค่ะ
เขาสอนเราให้มีแก่งพลังอึดพลังความคิดบวก
ทำให้เราแกร่ง
ตอนนี้ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรไม่ค่ะสบาย
เพราะฉันผ่านมาหมดแล้ว
เออไม่มีตังค์ในกระเป๋าก็นอนยิ้มได้สบายเพราะมันก็อีกมันก็เข้าอย่างเงี้ยค่ะคือใครบอกว่าปฏิเสธเราไม่เกี่ยวมึงไม่กินเรื่องของมึง เออมึงป่วยมึงก็ตายแต่กูกินกูอายุยืนประมาณนั้นหนูไม่ได้สนใจคือเขาสอนเรามีให้มีพลังอื่นหนูถามว่าวันนี้จะมีปัญหาอะไรต่างๆหนูบอกอัพ
ตายโลด
หนูน่ะโดนฝึกมาเหมือนทหาร ฝึกมาแบบอึดทน พลังความอึดพลังคิดบวกพลังความอดทน พลังใจ บอกว่าถ้าอยู่ที่นี่ถ้าสี่อย่างหนูหมดก็คือจบ แต่มันไม่จบ เพราะอัพอาจารย์บังออนอาจารย์นพดลไม่ทิ้งหนูแล้วก็ท่านประธานท่านรองก็ไม่ทิ้งหนูค่ะและอยากให้ทุกคนมั่นใจว่ายังไงยังไงแพลตินัมโกก็เติบโตได้ค่ะ หมดแล้วนะคะหนูก็อยากฟัง ทีนี้ว่าหนูเปิดหมดแล้ว เปิดหมดแล้วเพราะว่าตอนนี้คิงเฮิร์บก็กากบากไม้หัว เออไม้หัว แน่งน้อยตัวแสบ แน่งน้อยตัวแสบ เขาไม่ได้ยิงว่าพี่หญิงไปชวนพี่กัญญากรมาเขายิงมาที่แน่งน้อยค่ะ
ก็เธอ